กลางกรุงเทพยามค่ำคืน ชาวบ้านทั้งชุมชนผงะเมื่อเห็นพระรูปหนึ่งอุ้มร่างสุนัขตายออกจากกุฏิกลางความมืด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกไปทั้งร่างไม่ใช่แค่สุนัขที่สิ้นลม เพราะจากร่างนั้น มีบางสิ่งคล้ายเงาดำค่อยๆเคลื่อนไหวออกมา และคืนทั้งคืนชาวบ้านไม่มีใครกล้าหลับตาลงอีกเลย กลางกรุงเทพยามค่ำ ถนนแคบเงียบสงัด ไฟสลัวส่องเพียงบางจุด ลมพัดผ่านต้นโพใหญ่ เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ บ้านเรือนสองข้างทางมืดสนิท มีเพียงเสียงจักจั่นดังเป็นระยะ อากาศขมุกขมัวอบอ้าว ชาวบ้านบางคนยังนั่งหน้าบ้าน สายตาจับจ้องไปยังวัดเก่าแก่กลางชุมชน กุฏิไม้เก่าๆยกสูง เงาดำเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน ทันใดนั้น ประตูไม้เปิดออกช้าๆ เสียงบานพับเอียดอาดก้องไปทั่ว พระรูปหนึ่งก้าวออกมา จีวรสีหม่นหมองสะท้อนกับแสงไฟถนน ในอ้อมแขนท่าน มีร่างสุนัขตัวหนึ่งแน่นิ่ง ดวงตาปิดสนิท ลิ้นห้อยออกมาเล็กน้อย เลือดสีเข้มซึมออกจากปากสุนัข หยดลงพื้นทีละหยด กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่วลมกลางคืน เสียงฝีเท้าของพระกระทบกับบันไดไม้ ดังชัดเจนในความเงียบ ชาวบ้านที่นั่งอยู่หันมองพร้อมกัน บางคนอ้าปากค้าง บางคนเผลอร้องอุทานเบาๆ ความรู้สึกเย็นวาบแล่นไปทั่วสันหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก พระไม่พูดอะไร เพียงเดินตรงออกจากกุฏิ สายตาจับจ้องไปข้างหน้า ท่ามกลางความมืดมิด ชาวบ้านทุกคู่ตาจ้องไปที่สุนัขตายในอ้อมแขน เสียงสุนัขตัวอื่นในวัดเริ่มเห่า เห่าลั่นราวกับรู้บางสิ่งที่คนไม่รู้ เสียงสะท้อนก้องไปทั่วกำแพงวัด เพิ่มบรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้น มือของพระกำแน่นที่ขนสุนัข นิ้วที่สั่นไหวสะท้อนแสงไฟ เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในความเงียบงันนั้น ทุกสายตาไม่อาจละไปได้ บรรยากาศกดดันหนักหน่วงจนหายใจติดขัด บรรยากาศเงียบงันยังคงกดทับอยู่รอบวัด ไม่มีใครกล้าขยับตัว เพียงเสียงลมหายใจสั่นไหวของชาวบ้าน ดังประสานกับเสียงเห่าหอนของสุนัขที่เริ่มบ้าคลั่งขึ้นทุกที พระรูปนั้นยังคงก้าวเดินไปช้าๆ เท้าสวมรองเท้าแตะเก่าๆ ลากไปตามพื้นดินที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงและใบไม้แห้ง เสียงกรอบแกรบดังต่อเนื่องทุกย่างก้าว เหมือนยิ่งขับให้ความเงียบยิ่งหนาหนัก เงาของพระและร่างสุนัขที่ไร้ชีวิต ทอดยาวบนพื้นดิน ทาบทับกับเงาต้นโพที่พลิ้วไหว ภาพนั้นบิดเบี้ยวราวกับเงาผี จนชาวบ้านบางคนยกมือขึ้นพนมโดยไม่รู้ตัว กลิ่นคาวเลือดเริ่มแรงขึ้น พัดมาตามลมเย็นในยามค่ำ บางคนยกผ้าขึ้นปิดจมูก แต่สายตายังคงจับจ้องไปข้างหน้า ทุกคนอยากรู้ว่า พระจะพาสุนัขที่ตายไปไว้ที่ไหน เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้น ท่านทำอะไรกับหมานั่น หรือว่ามีพิธีอะไรในกุฏิถ้อยคำเหล่านั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดระแวง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามพระตรงๆ พระเดินตรงไปยังศาลาวัดเก่า ซึ่งตั้งอยู่กลางลาน หลังคากระเบื้องแตกร้าว เงามืดซ่อนตัวอยู่ตามเสาไม้ผุพัง บรรยากาศเก่าแก่ราวกับหยุดเวลาไว้หลายสิบปี เมื่อพระก้าวขึ้นศาลา เสียงไม้ดังเอียดอาดรับน้ำหนัก ร่างสุนัขแน่นิ่งแกว่งไกวเล็กน้อยในอ้อมแขน หยดเลือดยังคงไหลเป็นทาง ทาบลงบนพื้นศาลาที่ขึ้นราดำ สายตาชาวบ้านเบิกกว้าง ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนช้าไปหมด เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหูแต่ละคน ความกลัวค่อยๆกลืนกินใจ แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับผลักดันให้ทุกคนมองต่อไป พระวางร่างสุนัขลงกลางศาลา ช้าๆระมัดระวัง มือของท่านสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังเก็บซ่อนความรู้สึกบางอย่าง ใบหน้าท่านนิ่ง แต่แววตาลึกลับยากจะเข้าใจ สุนัขตัวนั้นนอนนิ่ง ขนสีน้ำตาลเปื้อนเลือด ลำตัวผอมแห้งราวกับอดอาหารมานาน บริเวณคอมีรอยคล้ายเชือกรัด ร่องรอยช้ำบ่งบอกถึงความทรมานก่อนตาย เสียงหมาเห่าข้างล่างศาลาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนเสียงโหยหวน ยาวและแหลมบาดหู ดังรอบวัดจนเด็กเล็กที่นั่งตักแม่สะดุ้งร้องไห้ ผู้ใหญ่รีบเอามือปิดปากเด็กกลัวว่าจะรบกวนพระ พระก้าวถอยออกเล็กน้อย มองร่างสุนัขด้วยสายตาจ้องเขม็ง บรรยากาศขณะนั้นเหมือนเวลาได้หยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่ลมหายใจก็หนักหน่วงจนได้ยินชัด ทันใดนั้น สายลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่าน เสาศาลาสั่นสะเทือน ผ้าขาวเก่าๆที่คลุมพระพุทธรูปในศาลาปลิวไหว เผยให้เห็นใบหน้าของพระพุทธรูปแตกหัก ตาซ้ายหลุดหายไปเหลือเพียงโพรงมืดลึกน่าขนลุก ชาวบ้านหลายคนเผลอร้องเสียงหลง บรรยากาศยิ่งกดดัน ราวกับมีบางสิ่งมองตอบกลับมาจากเงามืดนั้น และในขณะเดียวกัน เสียงหมาที่เคยเห่าก็เปลี่ยนเป็นเสียงครางต่ำๆ ประสานกันจนคล้ายเสียงโหยหวนจากนรก พระยังคงยืนนิ่ง มือกำจีวรแน่น สายตาของท่านเหมือนกำลังสื่อสารกับร่างสุนัข ชาวบ้านบางคนสังเกตเห็นริมฝีปากพระขยับ เหมือนกำลังพึมพำคำบางอย่างเบาๆ เสียงสวดแผ่วๆแทรกออกมา ไม่ใช่เสียงสวดมนต์ที่คุ้นหู เป็นเสียงทุ้มต่ำแปลกประหลาด ก้องสะท้อนภายในศาลาเก่า เหมือนถ้อยคำจากภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ความรู้สึกเย็นวาบแผ่ซ่านไปทั่วร่างชาวบ้าน หลายคนเริ่มตัวสั่น บางคนหันไปกระซิบกันว่า มันไม่ใช่บทสวดธรรมดา เหมือนเสียงอะไรที่ไม่ควรได้ยิน แสงไฟถนนที่ลอดเข้ามา สั่นไหวราวกับกำลังดับลง เงารอบศาลาเริ่มยาวขึ้น ทาบไปทั่วลานวัดเหมือนแขนของบางสิ่งกำลังจะเอื้อมคว้าทุกคนที่มองอยู่ เสียงหมาที่ครางต่ำๆดังประสานเป็นจังหวะเดียวกับเสียงพึมพำของพระ ราวกับว่าพวกมันเข้าใจ ราวกับกำลังตอบสนอง ความกลัวเพิ่มพูนจนบางคนเริ่มขยับถอยหลัง แต่ทุกสายตายังจับจ้องไปที่ร่างสุนัข เพราะในความมืดนั้น ดวงตาของมันที่ปิดสนิทกลับขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังสั่นกระตุก จนบางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปากตัวเองไม่ให้กรีดร้อง ลมหายใจของชาวบ้านหนักหน่วง อากาศรอบวัดเย็นเยียบผิดปกติ เสียงหัวใจดังชัดเจนในอก และพระยังคงยืนนิ่ง เสียงพึมพำของท่านดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่ฟังออกเหมือนคำสั่งบางอย่าง สุนัขที่นอนแน่นิ่ง ขาเริ่มกระตุก เล็บข่วนกับพื้นศาลาดังกรอบแกรบ เสียงนั้นสะท้อนเข้าไปในหูทุกคน ความเงียบถูกฉีกขาดด้วยความสยอง สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ บางคนยกมือไหว้ร้องขอให้หยุด บางคนร้องห้ามเสียงสั่น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะบรรยากาศเหมือนมีพลังบางอย่างขวางไว้ พระก้าวเข้าใกล้ร่างสุนัขอีกครั้ง ยกมือขึ้นเหนือหัวมัน สายตาท่านเข้มข้นจนเหมือนแสงไฟส่องออกมา เสียงพึมพำดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม และในวินาทีนั้น สุนัขที่ควรตายไปแล้วกลับขยับหัวขึ้นเล็กน้อย ดวงตาที่ปิดสนิท ค่อยๆเปิดออก แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ดวงตาธรรมดา เป็นแสงแดงสว่างจ้า ส่องประกายวาบเหมือนถ่านไฟในกองเพลิง ท่ามกลางเสียงหมาหอนที่ดังก้องไปทั้งวัด ดวงตาสีแดงสว่างของสุนัขฉายแสงออกมา แสงนั้นสะท้อนบนเสาศาลา สะท้อนบนใบหน้าชาวบ้านที่ยืนตัวสั่นอยู่รอบลาน ทุกคนเบิกตาโพลง หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา เสียงครางต่ำๆของสุนัขดังขึ้น ไม่ใช่เสียงหมาทั่วไป แต่เป็นเสียงแหบแห้งก้องสะท้อน เหมือนมีหลายเสียงพูดพร้อมกัน ราวกับเสียงจากใต้ดิน เล็ดลอดออกจากลำคอที่เคยแน่นิ่ง ชาวบ้านคนหนึ่งทนไม่ไหว หันหลังจะวิ่งกลับบ้าน แต่เพียงก้าวแรก เสียงเห่าหอนนับสิบก็ดังก้องพร้อมกัน สุนัขที่อยู่นอกกำแพงวัด พุ่งเข้ามาเกาะรั้วเหล็กกัดฟันโชว์เขี้ยว ตาเป็นประกายวาว เหมือนพวกมันกำลังถูกสะกด ชายคนนั้นชะงัก ขาแข็งทื่อ เหงื่อไหลท่วมหน้าผาก เขาหันกลับมามองศาลาอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้น สุนัขที่ตายไปแล้วค่อยๆยกหัวขึ้น ขนสีน้ำตาลเปื้อนเลือดยกตั้งชัน เหมือนถูกไฟฟ้าสะกิด ร่างมันสั่นไหว ขาที่เคยแข็งแน่นิ่งเริ่มขยับ เสียงกรอบแกรบของกระดูกดังลอดออกมา เหมือนข้อต่อที่แข็งค้างกำลังถูกบังคับให้เคลื่อนไหว พระรูปนั้นยังคงพึมพำ เสียงดังขึ้นเป็นจังหวะเร่ง ลมเย็นพัดแรงวูบหนึ่ง ไฟถนนที่เคยส่องสว่างกระพริบ เงาในศาลาเริ่มขยายใหญ่ ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงานั้น สุนัขหอบหายใจแรง เสียงดังถืดหอบเหมือนคนใกล้ตาย แต่ละหอบเต็มไปด้วยความทรมาน และในวินาทีต่อมา มันก็เห่าขึ้นเสียงต่ำ ดังก้องกังวานจนชาวบ้านหลายคนกรีดร้อง แม่เฒ่าคนหนึ่งรีบยกมือไหว้ น้ำตาไหลพราก เสียงสั่นเอ่ยขึ้นว่า นี่มันไม่ใช่ของดี นี่มันของต้องห้าม พระกำลังเล่นกับสิ่งที่ไม่ควรเล่น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหยุด ทุกคนยืนแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น สายตาทุกคู่ยังจับจ้องไปที่ร่างสุนัข ที่ตอนนี้กำลังยันขาลุกขึ้นยืนบนศาลา เลือดที่แห้งกรังไหลซึมออกมาอีกครั้ง กลิ่นคาวแรงฉุนกระจาย ทำให้บางคนอาเจียนออกมา เสียงอาเจียนนั้นผสมกับเสียงร้องไห้ของเด็ก เสียงกรีดร้องของผู้หญิง และเสียงพึมพำของพระ ทั้งหมดปะปนเป็นบรรยากาศโกลาหลน่าสะพรึงกลัว พระยังคงไม่ละสายตา ใบหน้าท่านซีดขาว ดวงตาคมเข้มเหมือนแฝงความลับ ปากยังคงขยับไม่หยุด ราวกับกำลังบังคับบางสิ่งให้ตื่นขึ้นเต็มที่ สุนัขยืนขึ้นจนได้ ร่างกายบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ขาหลังสั่นไหวเหมือนจะหัก แต่ก็ยังยืนทรงตัวได้ ตาแดงวาวจ้องมองไปยังชาวบ้านด้านล่าง เสียงครางต่ำดังขึ้นในลำคอ ราวกับกำลังหัวเราะเย้ยหยัน ชาวบ้านบางคนยกเท้าเตรียมวิ่ง แต่ทันใดนั้น เสียงเห่าหอนของสุนัขทั้งวัดดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนเป็นสัญญาณ ฝูงสุนัขนับสิบกรูกันเข้ามาที่ลานวัด ยืนล้อมรอบศาลา เขี้ยวแหลมวาวสะท้อนแสงไฟสลัว คนที่คิดจะหนีหยุดชะงัก กลายเป็นถูกขังอยู่กลางวงล้อม ความกลัวบีบรัดจนแทบขาดใจ เหงื่อท่วมใบหน้า หัวใจเต้นกระหน่ำจนหูอื้อ ทันใดนั้น สุนัขที่ตายฟาดขาใส่พื้นดังสนั่น เสียงนั้นก้องสะท้อนเหมือนระฆังวัด แรงสั่นสะเทือนจนเสาศาลาสะเทือนตาม ผนังไม้บางส่วนร้าวแตก เศษฝุ่นปลิวกระจาย ชาวบ้านหลายคนทรุดลงนั่ง มือสั่นเทา สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา บางคนเอามือกุมอก เหมือนหัวใจจะหยุดเต้น พระก้าวไปข้างหน้า ยกมือชี้ไปที่สุนัข เสียงพึมพำกลายเป็นเสียงคำราม เหมือนมนต์สะกดที่รุนแรง จนหูของทุกคนเจ็บแปลบ บางคนถึงกับเอามือปิดหูร้องด้วยความเจ็บปวด สุนัขเงยหน้าขึ้น เห่าหอนยาวและดัง เสียงนั้นก้องสะท้อนออกไปไกลเกินกำแพงวัด เหมือนปลุกให้หมาทั้งชุมชนตื่น เสียงเห่าตอบกลับมาจากทุกทิศทุกทาง แผ่ก้องไปทั่วกรุงเทพยามค่ำคืนนั้น เด็กเล็กกรีดร้องเสียงหลง แม่รีบกอดลูกแน่น บางคนพยายามท่องบทสวดมนต์ แต่เสียงกลับสั่นพร่า เพราะความกลัวครอบงำ สุนัขที่ยืนอยู่บนศาลา หันหน้ามองชาวบ้านทีละคน ดวงตาแดงวาวจับจ้อง ทุกสายตาที่สบมัน รู้สึกเหมือนถูกดูดวิญญาณออกไป ขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอถึงส้นเท้า แม่เฒ่าคนเดิมตะโกนขึ้นว่า อย่ามองตา มันจะดึงเอาชีวิตไป เสียงเธอดังสั่น แต่ก็ปลุกให้บางคนรีบก้มหน้าหลบสายตาสุนัข พระยังคงยืนนิ่ง แต่ในแววตาเริ่มมีร่องรอยของความเหนื่อยล้า เหงื่อไหลลงมาตามขมับ ปากยังคงพึมพำไม่หยุด เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ศาลาที่เก่าแก่เริ่มสั่นไหว ไม้ผุพังส่งเสียงเอียดอาด ฝุ่นปลิวคลุ้งเหมือนหมอก เงาดำเลื้อยไปมาตามพื้น เหมือนงูยักษ์ย้ายเลื้อยยวนรอบเสา สายลมพัดแรงจนใบโพปลิวว่อน เสียงกรอบแกรบดังเหมือนฝนตก สุนัขกระโจนขึ้นสูง ขาหน้าฟาดอากาศ เสียงเหมือนฟ้าผ่าก้องไปทั่ว สายตาชาวบ้านทุกคนจับจ้อง หัวใจเต้นแรงแทบระเบิด เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังระงม เสียงเด็กเล็กสั่นสะอื้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพราะบรรยากาศหนาวเย็นเหมือนนรกกำลังแผ่เข้ามา พระก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาท่านแดงฉ่ำด้วยแรงกดดัน ท่านยกมือขึ้นอีกครั้ง เสียงพึมพำกลายเป็นเสียงตะโกนก้อง ทุกถ้อยคำเหมือนค้อนทุบลงบนอกทุกคน จนบางคนล้มลงไปกองกับพื้น สุนัขตายที่ฟื้นขึ้น ส่งเสียงคำรามโหยน หูมันกระตุก ขยับคอที่มีรอยเชือกจนเลือดสาด กลิ่นคาวคละคลุ้งหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม เหมือนลมเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในปอดทุกคน และทันใดนั้น สุนัขหันไปมองพระ แสงตาแดงวาบจ้องตรง เสียงคำรามสะท้อนดังออกมาพร้อมกัน ทั้งจากปากสุนัข ทั้งจากฝูงสุนัขรอบวัด เสียงนั้นก้องสะเทือนจนแผ่นดินสั่น ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในค่ำคืนนั้น กลางกรุงเทพมหานคร ที่ควรเต็มไปด้วยแสงไฟและความวุ่นวาย กลับกลายเป็นสนามแห่งความลี้ลับ สนามที่ความจริงและความตายกำลังทับซ้อนกัน เสียงคำรามจากสุนัขตายที่ลุกขึ้นยืนสะท้อนก้องไปทั่วลานวัด ทุกอย่างรอบตัวสั่นสะเทือน แม้แต่พื้นไม้ศาลาเก่าก็สั่นตามแรงเสียงนั้น ฝุ่นร่วงลงมาจากเพดานเหมือนละอองควันสีเทา ลอยวนในแสงไฟสลัวราวกับเถ้าถ่านจากไฟเผาศพ พระรูปนั้นยังยืนนิ่ง แต่ดวงตาเริ่มแข็งกร้าว มือสั่นไหวขณะกำจีวรแน่น ราวกับกำลังดึงพลังบางอย่างมาควบคุมสถานการณ์ เสียงพึมพำจากปากของท่านดังขึ้นเป็นจังหวะหนักแน่น เหมือนบทสวดที่เต็มไปด้วยความลึกลับและต้องห้าม สุนัขที่ตายไปแล้วหันคอช้าๆ คอของมันมีเสียงดังกรอบแกรบ ราวกับกระดูกหักแล้วถูกบังคับให้เคลื่อนไหวอีกครั้ง มันเหลียบมองชาวบ้านที่ยืนล้อมรอบ สายตาแดงฉ่ำแผ่แสงวาบ เหมือนเปลวไฟกำลังลุกโชนในเบ้าตา ชาวบ้านหลายคนรีบเบือนหน้าหนี แต่สายตาของมันยังคงกวาดไปทั่ว ใครก็ตามที่สบตาเพียงเสี้ยววินาที จะรู้สึกเหมือนเลือดในกายถูกดูดออกไป ผิวหนังเย็นเฉียบ หัวใจสั่นสะท้านราวกับจะหยุดเต้น เสียงเด็กเล็กร้องไห้สะอึกสะอื้น แม่กอดลูกแน่นจนตัวสั่น ผู้ชายหนุ่มบางคนทำท่าจะวิ่งหนี แต่ฝูงสุนัขที่ล้อมวัดไว้เห่าเสียงต่ำพร้อมกัน ฟันขาววาวในความมืดเหมือนแสงมีด ทุกคนจึงถูกขังอยู่ในลานวัดโดยสมบูรณ์ บรรยากาศเงียบงันสลับกับเสียงคำราม เสียงหมาหอนดังต่อเนื่องเป็นจังหวะ เหมือนกำลังบูชาอะไรบางอย่าง ลมเย็นพัดแรง กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบสัตว์ฟุ้งไปทั่ว จนบางคนทนไม่ไหวต้องอาเจียนออกมา พระก้าวไปข้างหน้าช้าๆ ใบหน้าท่านเคร่งเครียด ริมฝีปากยังคงท่องถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงนั้นต่ำก้อง ประสานกับเสียงลมและเสียงหอนของสุนัข เหมือนทุกสิ่งกำลังรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว สุนัขตายเหยียบขาหน้าลงกับพื้นศาลา เสียงดังตึงก้องสะท้อน แรงสั่นทำให้เสาศาลาโยกไหว ขาของมันขยับก้าวทีละก้าว ใกล้พระเข้ามาเรื่อยๆ เสียงเล็บครูดไม้ดังแสบแก้วหู สายตาของชาวบ้านทุกคู่จับจ้อง บางคนยกมือพนมไหว้ บางคนร้องไห้จนเสียงขาดหาย แต่ไม่มีใครขยับเข้าไปช่วยพระ เพราะแรงกดดันมหาศาลทำให้ทุกคนแข็งทื่อเหมือนถูกสะกด เมื่อสุนัขเข้ามาใกล้พระเพียงไม่กี่ก้าว พระยกมือขึ้นเหนือศีรษะ เสียงสวดเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนก้อง ก้องสะท้อนออกไปทั่ววัด แสงไฟสลัวพลันดับลงครู่หนึ่ง ความมืดปกคลุมทุกอย่าง ในความมืดนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงเล็บข่วนพื้นไม้ต่อเนื่อง ดังใกล้ขึ้นทุกที เสียงหอบหายใจแหบแห้งของสุนัข ดังราวกับอยู่ข้างหู เด็กบางคนกรีดร้องสุดเสียง แม่ต้องเอามืออุดหูแต่ก็ไม่ช่วยอะไร ทันใดนั้นแสงไฟกลับมาสว่างวาบ สุนัขตายกระโจนขึ้นสูง ฟันคมแหลมนับไปที่พระ แต่พระยกมือขึ้นขวาง เสียงดังสนั่นเมื่อฟันกระแทกกับมือ ไม่ใช่เสียงเนื้อถูกกัด แต่เป็นเสียงเหมือนโลหะกระทบกัน แสงวาบแผ่ออกจากมือพระ สุนัขถูกผลักกระเด็นไปชนเสาศาลา เสียงกระดูกหักดังลั่น ร่างมันร่วงลงมากระแทกพื้น แต่แทนที่จะนอนแน่นิ่ง มันกลับลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ร่างกายบิดเบี้ยวกว่าเดิม ชาวบ้านร้องลั่น บางคนทรุดลงกับพื้น บางคนตะโกนเรียกให้พระหยุด แต่พระไม่ละความพยายาม เสียงท่องมนต์ของท่านดังก้องกังวานยิ่งกว่าเดิม สายตาเปี่ยมไปด้วยความเด็ดเดี่ยว แม้ร่างกายจะสั่นไหวด้วยความเหนื่อยล้า สุนัขก้าวออกมาจากเงาเสา ตาแดงวาวยิ่งกว่าเดิม ขนตั้งชันราวกับหนาม เลือดหยดลงเป็นทาง กลิ่นสาบแรงจนทำให้หายใจไม่ออก มันแหงนหน้าหอนอีกครั้ง เสียงนั้นเหมือนคำสั่งเรียกบางสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดิน พื้นศาลาเริ่มสั่น เสียงไม้แตกร้าวดังขึ้น เงาดำเลื้อยไปมาบนพื้นเหมือนงูจำนวนมาก บางเงาพุ่งไปพันรอบขาชาวบ้าน ทำให้หลายคนล้มลงร้องด้วยความกลัว แต่พอลืมตาขึ้นกลับไม่เห็นอะไร มีเพียงรอยช้ำดำปรากฏบนผิว พระหันไปมองชาวบ้าน สายตาท่านเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ปากยังคงท่องมนต์ เสียงนั้นเหมือนคำสั่งห้าม เหมือนพยายามปกป้องไม่ให้เงามืดเหล่านั้นกลืนกินทุกคน แต่สุนัขไม่หยุด มันพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แรงกระแทกทำให้พื้นศาลาแตกเป็นรู เสียงไม้หักดังสะท้อน ฝุ่นฟุ้งตลบทั่วลาน ชาวบ้านกรีดร้องระงม บางคนพยายามจะวิ่งฝ่าออกจากวัด แต่ฝูงสุนัขนับสิบข้างนอกยืนขวางไว้ เห่าเสียงต่ำพร้อมกันราวกับยามเฝ้าประตู พระถอยหลังเพียงก้าวเดียว ใบหน้าซีดเผือด เหงื่อไหลทั่วร่าง แต่ยังยืนหยัดไม่ถอย มือท่านยกขึ้นอีกครั้ง เปล่งเสียงก้องสะท้อนราวกับระฆังยักย้าย เสียงนั้นทำให้ชาวบ้านหลายคนถึงกับหูอื้อ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว สุนัขชะงักเพียงเสี้ยววินาที แต่แสงตาแดงวาบรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนมันโกรธเกรี้ยว เสียงคำรามดังสะท้อนจากทุกทิศ จนใบโพร่วงกราวเหมือนฝนตก ทันใดนั้น พระก้าวพุ่งไปข้างหน้า เอามือกดลงบนหัวสุนัข เสียงกรีดร้องแสบแก้วหูดังออกมาจากปากมัน แสงตาแดงระเบิดออกเป็นประกายไฟ เงามืดที่พันรอบศาลากรีดร้องตามไปด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ชาวบ้านหลายคนล้มลงกับพื้น มือกุมหูกรีดร้องเพราะเสียงนั้นดังเกินทน บางคนหมดสติไปตรงนั้น บางคนสวดมนต์ด้วยเสียงสั่น แต่ก็เหมือนถ้อยคำทั้งหมดถูกกลืนหายไปในอากาศ พระกัดฟันแน่น เสียงสวดของท่านดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ร่างท่านสั่นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนแรงของสิ่งที่อยู่ในสุนัขนั้นกำลังต่อต้านและผลักกลับอย่างรุนแรง สุนัขสะบัดหัวอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาส่องแสงแดงจนสว่างไปทั้งศาลา เล็บมันข่วนกับพื้นไม้จนแตกกระจาย เศษไม้ปลิวว่อนเหมือนมีดเล็กๆ บางชิ้นบาดแขนชาวบ้านเลือดไหล เสียงร้องด้วยความเจ็บดังขึ้นระงม ท่ามกลางความโกลาหลนั้น ชาวบ้านบางคนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งประหลาด ใต้เงาของสุนัข เหมือนมีเงามนุษย์อีกเงาหนึ่งซ้อนอยู่ เงานั้นสูงใหญ่แขนยาวผิดธรรมชาติ นิ้วเรียวยาวราวกับกรงเล็บ มันเคลื่อนไหวพร้อมกับสุนัข เหมือนเป็นร่างที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ เสียงแม่เฒ่าคนหนึ่งร้องลั่น ไม่ใช่หมา มันไม่ใช่หมาแล้ว ชาวบ้านหลายคนหันไปมอง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงาดำนั้นค่อยๆแยกตัวออกจากร่างสุนัข แต่ยังคงเชื่อมโยงด้วยเส้นเงาบางๆ เหมือนสายโซ่ล่องหน ร่างนั้นสูงเท่ากับหลังคาศาลา ดวงตาสองข้างเป็นเพียงโพรงมืด ที่ฉายแสงแดงวาวอยู่ภายใน ความเงียบปกคลุมเพียงชั่วขณะ ก่อนที่เสียงคำรามจะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงสุนัข แต่เป็นเสียงของเงาดำที่ก้องสะท้อน เหมือนฟ้าผ่าแตกกลางอกทุกคน แรงสะเทือนทำให้ชาวบ้านหลายคนล้มลงไปกอง พระถอยหลังอีกก้าว แต่ยังไม่ละเสียงสวด ใบหน้าท่านซีดขาว แววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ยังมีประกายมุ่งมั่นสู้ ราวกับนี่คือสิ่งที่ท่านเตรียมใจมาเผชิญอยู่แล้ว เงาดำนั้นก้าวออกมาจากศาลา ขาใหญ่ยาวเหยียบลงกับพื้นดิน เสียงดังก้องสะเทือนเหมือนฟ้าผ่า ดินแตกกระจายเป็นร่องลึก ลมแรงพัดรอบวัด ต้นโพเอ็นไหวราวกับจะหักโค่น เสียงหมาทั้งวัดหยุดลงในทันที ความเงียบเข้ามาแทนที่ แต่เป็นความเงียบที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก ทุกคนรู้ว่าพลังที่แท้จริงเพิ่งถูกปลดปล่อยออกมา เงาดำมือหมาที่ก้าวออกมาจากร่างสุนัข ยืนตระหง่านกลางลานวัด ดวงตาแดงวาวสองดวงฉายแสงกดข่มทุกชีวิต ชาวบ้านนอนกองกับพื้น หลายคนร้องไห้หลายคนหมดสติ เสียงสวดมนต์ที่เคยดังระงมเงียบหายไปหมด พระรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าอาบด้วยเหงื่อ ริมฝีปากสั่นไหวแต่ยังสวดมนต์ไม่หยุด เสียงสวดดังสอดประสานกับเสียงลม จนเหมือนทั้งวัดกำลังสั่นสะเทือนตาม เงาดำคำรามอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนออกไปไกลและจนพื้นดินสั่น ฝุ่นปลิวกระจายราวกับพายุ ต้นโพเอ็นโอน ใบไม้ร่วงลงมาราวกับฝน พระก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ตะโกนถ้อยคำสุดท้ายของมนต์ เสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนระฆังยักย้าย สว่างวาบออกมาจากร่างท่าน เป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์ พุ่งตรงไปยังเงาดำและสุนัข เงาดำกรีดร้องเสียงหลอนหู ร่างมันบิดเบี้ยว เส้นเงาที่เชื่อมกับสุนัขขาดสะบั้นทีละเส้น แสงขาวเจิดจ้าแผ่กระจายออกไปทั่วลาน จนชาวบ้านทุกคนต้องยกมือขึ้นปิดตา เสียงแตกสะท้อนดังลั่น เหมือนแก้วมือหมาแตกสลาย เงาดำหายวับไปกับความมืด สุนัขล้มลงกับพื้นศาลา ร่างแน่นิ่งเหมือนเดิม ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหวอีก ความเงียบเข้ามาแทนที่ทันที ฝูงสุนัขรอบวัดหายไปหมด ราวกับไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น เพียงเหลือกลิ้นสาบอวนในอากาศ และเสียงลมหายใจหอบสั้นของชาวบ้านที่ยังไม่หมดสติ พระยืนนิ่ง ร่างท่านโอนเอ็นไปมา ก่อนจะทรุดนั่งลงกับพื้นศาลา ใบหน้าซีดขาว ดวงตาหลับลงเหมือนหมดแรง จีวรเปื้อนเหงื่อและฝุ่น แต่ท่านยังคงหายใจเบาๆ ชาวบ้านค่อยๆฟื้นตัว บางคนลุกขึ้นทั้งน้ำตา บางคนประคองกันพยุงตัว ทุกคนมองไปที่พระด้วยสายตาเคารพและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน แม่เฒ่าคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงสั่น คืนนี้เราได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น อย่าได้เอาไปเล่าขานเล่น ที่นี่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่มีใครเถียง ทุกคนเพียงก้มหน้ารับ สายตายังจับต้องไปที่ร่างสุนัขบนศาลา ซึ่งครั้งนี้แน่นิ่งจริงๆ ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว แต่บรรยากาศเย็นยะเยือกยังคงไม่จางหาย ลมพัดผ่านต้นโพอีกครั้ง เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ ราวกับเสียงกระซิบจากวิญญาณที่ยังวงเวียนอยู่ ชาวบ้านค่อยๆเดินออกจากวัดทีละคน ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงฝีเท้ากระทบพื้นดินเงียบๆ บรรยากาศหนักอึ้งยังคงคลุมทั่วทั้งลาน พระรูปนั้นยังนั่งนิ่ง เงียบสงัดใต้แสงจันทร์ ร่างสุนัขนอนเคียงข้าง และในความเงียบนั้น บางคนที่หันกลับไปมอง เหมือนเห็นเงาตาแดงวาวขึ้นอีกครั้ง เพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ความมืดจะกลืนกินไปทั้งหมด จบตอน บางครั้งเรื่องลี้ลับที่เราได้ยินหรือพบเห็นอาจไม่ได้มีคำอธิบายที่ชัดเจน แต่สิ่งที่เรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นคือความกลัวและศรัทธามักเดินคู่กันเสมอ เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่เข้าใจความเชื่อและความเมตตาคือเกราะที่ช่วยประคองจิตใจ สุนัขตัวเล็กๆที่สิ้นลมในคืนมืดนั้นไม่ใช่เพียงร่างไร้วิญญาณ แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์เตือนใจเราว่าทุกชีวิตมีค่า และความเมตตาคือสิ่งเดียวที่จะทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่ร่วมโลกได้อย่างสงบ อย่าลืมว่าความมืดนอกตัวอาจน่ากลัว แต่ความมืดในใจเราน่ากลัวกว่านั้นเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวจนจบครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสะท้อนใจและน่าติดตามในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับ